ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องมนตรีไอดิน Channel นะครับ วันนี้เราจะมานะครับนมัสการหลวงปู่โตนะครับผม สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรมพรหมรังสีนะครับ
สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะที่กำลังเดินทางมาสู่อุทยานลานบุญนะคะของเจ้า
ไม่ต้องถอดรองเท้านะครับผมไปเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคได้ได้
ขึ้นได้เลยค่ะพี่ขึ้นได้เลยค่ะขึ้นมาได้เลยนะคะ นะคะด้านมองมีมาช่วยกันนะคะขอบุญกุศลนะคะต้อนรับ
นะครับเรามาแล้วนะครับผม
ท่านด้วยนะคะนะคะและร่วมบุญร่วมกุศลร่วมเป็นเจ้าภาพนะคะร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่หลวงปู่โต นะคะในครั้งนี้ด้วยกันนะคะ การร่วมสานฝันต่อยอดบุญนะคะ ให้กับคุณสรพงษ์ชาตรีใช่ค่ะเชิญค่ะร่วมได้เลยค่ะร่วมถวายได้นะคะทุกที่ทุกจุดเป็นบุญนะคะท่านจะร่วมบุญร่วมกุศลกับหลวงปู่โต
ช่วยหยอดค่าน้ำค่าไฟเพิ่นก่อน บ่
ครับ สาธุ
ช่วยค่าน้ำค่าไฟ เอาช่วยกัน อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ นายซาโตยุกิฮิโร่ แม่บุญ
นะครับก็ <coughs> เป็น บรรยากาศในวัดนะครับผม นะครับ ก็จะมาเจอศิลปินนะครับผม พี่สรพงษ์เนาะ <coughs> สรพงษ์ชาตรีนะครับ สวยมากนะครับ นะทำประวัติไว้นะครับ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูประวัติของ พี่สรพงษ์ก่อน แสดงภาพยนตร์ <coughs> นเรศวรมหาราชนะครับ นี่นะครับผม แต่ละคนก็น่าจะเคยรับชมเนาะ รับบทเป็นพระมหาเถรนะครับ คันฉ่องนะครับ นะครับ หนังเรื่องนี้อลังการมากนะครับ แสดงได้ ยอดเยี่ยมนะ <coughs> นะครับ บริเวณในวัดนะครับผม
สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะขึ้นมาด้านบนได้เลยค่ะ
เห็นแล้วแต่ว่ามันอยู่เส้นทางนี้ใช่ไหมก็เลยว่า
สวยมากนะครับ ธรรมคือ ทรงไว้ซึ่งความดีพูดดีคิดดีทำดีนะครับผม
มีสิทธิ์มีสิทธิ์วัดนี้อยู่ในนี้อยู่
ครับพระนอนนะครับ เก้าสิบเก้าเมตร สวยมากนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นสวนหย่อมนะครับ วิหารนะครับ
เดี๋ยวค่อยจะถ่ายรูป
ตรงข้ามจะเป็นวิหารนะครับ
ค่อยจะ
วิหารหลวงพ่อพระพุทธชินราช แล้วก็ทางขึ้นวิหารหลวงปู่โตนะครับนู่นนะครับทางขึ้นวิหารหลวงปู่โตนะครับ งดงามมากนะครับ
เลขเลขสวยนะ ทุกคนสาธุเอาเด้อ
ตรงนี้ก็เป็นน้ำพุนะครับ สวยงามนะครับ นี่ครับผมมีน้ำพุด้วยนะ อันนี้จะเป็นบริเวณในวัดนะครับผม นี่จะเป็นทางขึ้นวิหารหลวงปู่โตนะครับผมด้านซ้ายนะครับ ส่วนด้านขวาจะเป็น วิหารหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะครับไปะเดี๋ยวเราจะ ไปทางวิหารหลวงปู่โตกันนะครับ อันนี้เดินก่อนนะ ไม่ไม่ไปเลย อย่าเพิ่งถ่าย นู่นไปนู่นก่อน เออเดี๋ยวเราก็มาถ่ายไง ไป อันนี้ไม่ใช่ เราจะเข้าอีกทางหนึ่ง
อุปาสุงวามโสตะเก
นี่ครับ ทางข้ามไปวิหารหลวงปู่โตนะครับผมสวยมากนะครับ
เกตะโตเปติบังนัตระมิงสุริโยวะปะปังกะโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสปิโตมุนิปุงขโวกุมารกัสสะโบเทโรมเหสีจิตวาทโกโสมัยหังวะตะเมนิจังปฏิสาติคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนัสสติวลีเถรามัญจะอิเมจาตานาตาเตติระกามะมังเตตาสีติมหาเถราวิจิตาชินาสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนลาสาชลันตาสีละเตเกนะอังคมังเทตุสัน
ครับผมตอนนี้เราก็เดินทางเข้ามาสู่ภายในนะครับ วิหารนะครับหลวงปู่โตนะครับ
โอมสีสี
เดี๋ยวเราจะพาเดินชมด้านในนะครับผม
มหาสัมมโน มหาปัญโย มหาคาโล มหา มหายา สัมม ภวติ โอวิสติ
ครับผมนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาที่หลวงปู่โตแล้วเนาะ นะครับ องค์ใหญ่มากนะครับผม นี่ครับ องค์ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับผม หลวงปู่โตนะครับ แล้วก็บริเวณวิหารนะครับ ตอนนี้ก็ ยังมีการปรับปรุงอยู่นะครับผม ทางเข้านะครับ นี่จะเป็นด้านหลังองค์พระนะครับ ด้านหลังหลวงปู่โตนะครับ วันนี้มารับชมด้วยกันนะครับ พากราบไหว้นะครับ หลวงปู่โตนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นแบบจำลอง พระมหาวิหารนะครับ สมเด็จพระพุฒาจารย์โตนะครับ พรหมรังสีนะครับ ผมใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ นี่นะครับ เป็นแบบจำลองนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสได้มาแวะนะครับผม กราบไหว้นะครับหลวงปู่โตนะครับ เพื่อให้เรามีความสุขความเจริญนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผม มากราบไหว้พระด้วยกันนะครับ เอฟ ซี นะครับ ทุกคนนะครับผม วันนี้ผมก็พาเดินดูรอบๆนะครับ องค์พระนะครับ ก็ยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์นะครับสำหรับวิหารนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอ ขอให้ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนี้นะครับ มีความสุขความเจริญนะครับ ทุกคนนะครับผม นะครับ มาไหว้พระ มาไหว้หลวงปู่โตนะครับผม ด้วยกันนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ช่องมนตรีไอดิน Channel นะครับผม นะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ